สวัสดีครับ พบกับ Chalee Rider นะครับ วันนี้เราก็เจอคันนี้ฮะ เป็น Sprint V ครับ ลงขายไว้ ราคา ไม่ถึงแสนนะ อ่า ก็ทะเบียนโอนได้ครับ แล้วก็ ภาษีไม่ขาดต่อ เราก็เห็นว่า น่าสนใจนะ ราคาแบบว่าเอามาปั้นแล้วก็สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ ก็
อ๋อ
ดูแล้วก็ ต่อรองกันนิดหน่อยฮะ แล้วก็จบราคาลงมา รถสภาพ
เจ้าของให้ถ่ายวิดีโอให้หน่อย
ก็สีภายนอกก็ค่อนข้างดีฮะ
แต่เขาว่าใช้บริการของร้านนี้บ่อย
อ่า แล้วเราก็ทำการ ซื้อขายกันนะ อ่า ก็ให้ดูสภาพตอนมานะฮะ ดูแล้วเลขเครื่องตรง แล้วก็เลขโครงตรงนะครับ แล้วก็ทะเบียนภาษีไม่ขาดต่อ เราก็จัดการทำการเบิกของ เข้ามาเพื่อที่จะทำคันนี้นะครับ คันนี้เราก็ใช้งบประมาณเกือบเกือบสามหมื่นกว่าบาท รวมต่อพรบอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาทำการ รื้อกันเลยครับผม Sprint V นะครับ แต่แบบจัดแบบใช้งานเบิกท่อใหม่ฮะ แล้วก็ใช้ฮอปปินี่นะฮะ คู่หนึ่งขาตั้ง เอฟ เอ เหมือนเดิม โช้ค เอฟ เอ ฮะ ล้อ เอฟ เอ นี่ได้มือสองมาจากในกลุ่มนะครับ สองพัน กว่าบาท แล้วก็ เบรกซิป <coughs> รถโช้คใหม่ขาตั้งใหม่นะครับ แล้วก็ขาเบรกใหม่ครับ หลอดไฟหน้า บูชโช้คหลัง ยางมิชลินหนึ่งเส้นนะครับ มาดูกัน คันนี้ หล่อนะฮะ เดี๋ยวเราจะพ่นสี power coat ใต้พื้นให้ใหม่ เป็นขาตั้งให้ใหม่นะฮะ อ่า แล้วก็เปลี่ยนท่อใหม่ก็เลี่ยมแล้วรถ Sprint V ทะเบียนผมว่าน่าเก็บนะ รถรูป แบบรูปทรงโฉบเฉี่ยวอะ เออ อย่างคันนี้ก็คือสีก็พอใช้ได้ครับ รถบอดี้สวยเลย เลขตำแหน่งเดิมผมว่า Sprint V น่าใช้ฮะ เครื่องโอเคเลยอะ เออ โอเคนะครับ มาตามดูคันนี้เสร็จใช้งานแบบจริงๆครับ ก็จากที่ ดี เอ็ม เข้ามานะฮะ ก็อยากดูคันนี้เสร็จก็ นี่ฮะ เหมือนเดิมครับ ท่อโพลินี่นะฮะ แล้วก็ขาตั้ง เอฟ เอ อ่านี่เราเราจะให้ดูกันก่อนเลยว่า เราลองน็อตตัวเมียไว้นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ล็อกแบบนี้สองตัว อ่าจาระบีอัดให้เต็มเลย เพราะตัวนี้มันต้อง มันต้องใช้งานจริงฮะ นี่พื้นไม่มีผุนะ เราก็พ่น power coat ให้เรียบร้อย โช้คหน้า เอฟ เอ ครับ อ่ามาดูล้อ เอฟ เอ แล้วก็ท่อโพลินี่ปลายดำนะฮะ โช้คหลัง เอฟ เอ แล้วเราเปลี่ยน แท่นตัวไหนนั้นให้ใหม่เลย เซตระบบใหม่ อ่า จบจบเลยนะครับ ก็มาดูตอนเสร็จนะครับ ก็ค่อนข้าง สวยนะครับ พอรถคันนี้จุดประสงค์ ที่เอามานะครับ ก็เพื่อที่จะเอาไว้ใช้เองนะฮะ เป็นรถของเพื่อนบ้านผม อ่า ก็ รูปทรงอะไรออกมาแล้วก็ค่อนข้างโอเคนะ ขับค่อนข้างดีเลย ใช้งานแบบว่า วิ่งใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะฮะ แล้วก็เบ็ดเสร็จแล้วรวมตัวรถด้วยรวมชุดแต่งอะไรไปด้วยจบไปที่แสนต้นๆทะเบียนโอน ได้สภาพเนี้ยผมถือว่าค่อนข้างคุ้มมากเลยนะฮะ อ่าเนี่ยครับรถก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะฮะอ่าให้ดู ของแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงที่ที่เราเอาคันนี้มา จากเจกนะฮะอ่าลดราคาซื้อมาไม่ถึงแสน แล้วเราก็มาลงทุนอีกประมาณเกือบเกือบสามหมื่นได้อยู่ฮะใส่ของเข้าไป อ่านี่ล้อจะเป็นล้อ เอฟ เอ เหมือนเดิมฮะแล้วก็ยางมิชลิน กระจกฮอปเปนี่ ITALY นะฮะนี่ไฟหน้ากลับมาเป็นเดิมฮะ แล้วก็โช้คหน้าจะเป็น เอฟ เอ ฮะ ขาตั้งขาตั้งก็จะเป็นขาตั้งของ เอฟ เอ นะฮะท่อโพลินี่ พื้นใต้ล่างนี่เราก็ทำ power coat ใหม่หมดเลย อ่า เครื่องก็เป็นข้อเหวี่ยงใหญ่นะฮะแล้วก็ทำชุดไฟเป็น เอ่อ ซี ดี ไอ ของ พี เอ็กซ์ เรียบร้อยท่อโพลินี่ปลายดำ อ่าแล้วก็ ใส่เพจหลังตัวนี้งานเวียดนามนะฮะแล้วก็ใส่ตัวนี้แหลกตัวนี้มือสองซื้อมา หนึ่งพัน บาท พร้อมล้ออะไหล่นะฮะ ก็จบเลยมือ เบรกมือคลัตช์ก็เป็นของซิปนะฮะ อ่าเนี่ยลงทุนแค่นี้ครับแล้วก็เอา ไว้ใช้งานได้จริงๆเดี๋ยวมาฟัง เสียงแล้วก็ลองดูวิ่งดูนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบวิดีโอนี้นะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะฮะ Chalee Rider ครับ แล้วก็ Careless Vespa Facebook ไอ จี ชาลีหมอดีนะครับ ก็เราก็จะมาแนะนำวิธี การหารถดูรถอะไร ที่เกี่ยวกับว่าเฮ้ยคันนี้ลงทุนไปแล้วมันคุ้มอะไรก็เพื่อนๆก็สามารถ ดี เอ็ม สามารถ Messenger หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเราได้นะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า